เอ้ยคนดูบักเก้าร้อยพุ่นเนาะ มาหุมมาตมกันเด้อมาหุมมาตุ้มกันมาเบิ่งดู เนี่ยพี่หมดแดง เบิ่งไม้พวงนอนเอาไปเบิ่ง ยาวเฟื่อยอยู่นี่ ตัดเห็ดเถียงนาเนาะ เห็นบ่ดีบ่พี่ว่า ยาวไปพูด เห็นไหม พูดน่ะ ยาวไปนู่นพูดน่ะ อันผู้เฒ่าเพิ่นปลูกเอาไว้น้องสาวเพิ่นเลยล้ม น้องสาวเพิ่นเลยล้มจอยเดี๋ยวผมหาหมองนั่งก่อนเด้อนี่แหละนั่งกันนี่แหละ นั่งคุยกันก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าบ้านเถอะก็บ้านก็ไล่หมดมือแล้วล่ะ คุณน่ะดูเขาเล่นได้ของเล่นใหม่นะ ดูเขาได้ของเล่นกัน มือนี้เดี๋ยวเอาอันลองทดลองสายยางหมดแล้วบ่ทางนู้น ทดลองสายยางหมดแล้วบ่ทางไหนนี่
ไหน
อืม โอ้ แรงทั่วถึงอยู่แม่นบ่
ถึง เปิดเปิดเปิดไปลกๆเอาลงนั้นมันจะดันมองไม่ไหว
อืม
เดี๋ยวทีจะสิบสี่เซน
อืม
สิบสี่สิบสอง พื้นที่มันไม่เสมอเลยตรงนี้มันเป็นโนน มา
แม่นนั่นแหล้ว
เจอน้ำลาดตรงนั้น
<laughs>
คอลาดเลย
ต่อ ต่อพันไม่ได้ครับอืม มีน้ำก็ดีแล้วทำอะไรก็เจาะบ่อบาดาลเอาแล้วพี่ เลิฟหนึ่ง จาก ที โอ โอ จัดไป ก็เจาะบ่อบาดาลเนาะครับ เขตบ้านผมเจาะเจาะได้หมดครับ เจาะกันหลายบ่ออยู่ เจาะปลูกของปลูกอะไรกัน เอาฝ้าปลูกฝ้าปลูกจะได้ฝ้าไปถอนเร็วๆครับ แน่นของเล่นในของเล่นใหม่เนาะ เล็กๆเล็กๆเล็กๆหมดมือ
อืม ผมมีกระทั่งหลอนมอเตอร์เวย์
เฮ้ย
<laughs> เออ
ขนาดไม่มีแนวนะ
<laughs>
ผมมีกระทั่งด่วนมอเตอร์เวย์
ชนเลย
อืม สวัสดีครับผม กินไปเรื่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้ำตาลครับทำอะไรเนาะปลูกข้าวโพดครับ หยอดข้าวโพดครับ หยอดข้าวโพดในสวนอ้อยครับ สวนอ้อยคอยรักครับ สวนอ้อยคอยรัก ป้าแจมสวัสดีครับนะครับ ผมจาก ที โอ โอ หรือว่าบ่าว เอ๊ะไม่บอกดีกว่า ตามหากันเด้อคนคนนี้คือใครตามหากันเอานะ คนคนนี้คือใครครับ คุณมดแดงครับเพื่อนแล้วเบ้ยชายนิรนาม <laughs> ชายนิรนาม นี่ปลูกอ้อยน้ำหยดครับ
มุดแต่ตรงไหน
เจาะบ่อบาดาลครับ หมดแล้วบ่โอ้ขวดหนึ่งได้แถวกว่าๆติ
เม็ดมันเล็กลงที่สองที่สอง
อ่ะ อืม
ลง
ได้กี่รอบครับวันนี้ วันนี้ได้ได้สิบ สิบสองแล้วมั้งสิบหรือสิบสองสิบสิบเอ็ดดิสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดรอบนี้ แบตหมดเอาเข้าตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็เพิ่งเอาออกมาเนี่ยถ้าแบตไม่หมดก็ยาวได้อยู่ พอดีเข้าไปดูไร่ไปดูไร่มันก็เลยเห็นเพื่อนเขาเอาน้ำแล้วก็ลงข้าวโพดก็เลยแวะดูซะ ลมเล่ลมลมเล่ลมมา มิดซี